3 ทัวร์เด็ดจอร์เจียบินตรงจุดขายชัดเจน สวัสดีครับ LetsGoTour เรื่องเที่ยวเชื่อเรื่องทัวร์เชื่อว่าหลายท่านเวลาเลือกโปรแกรมทัวร์จอร์เจียก็จะเจอปัญหาว่ามันคล้ายๆกันหมดเลยอ่านและแยกไม่ค่อยออกว่าอันไหนต่างกับอันไหนอย่างไรนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาหยิบ 3 โปรแกรมที่มีจุดขายที่เด่นชัดต่างจากโปรแกรมอื่นอย่างชัดเจน มาแนะนำเพื่อให้ท่านลองพิจารณาดูว่าตรงกับที่ต้องการหรือเปล่านะครับ เริ่มที่โปรแกรมแรกเลย รหัสนี้นะครับ โปรแกรมนี้จุดเด่นก็คือ 1 เป็น 7 วัน 5 คืน หลายท่านเวลาดูโปรแกรมจอร์เจียบินตรงก็จะเห็นว่า นานที่สุดเท่าที่มีก็คือ 7 วัน 5 คืน เพราะฉะนั้นถ้าท่านชอบไปทั้งทีไม่ต้องรีบกลับ โปรแกรมนี้ก็น่าจะถูกใจนะครับ เรื่องที่ 2 ก็คือ period เดินทางมีแค่ period เดียว 20-26 ตุลาคม ซึ่งจะว่าไปก็น่าจะเป็น period ที่ ดีที่สุดที่ว่าดีก็คือว่า 1 อากาศเย็นสบาย ไม่หนาวเกินไป ถ้าเป็นพฤศจิหรือธันวาก็จะเริ่มหนาวแล้วบางทีก็ถ้าหิมะเยอะเราอาจจะขึ้นเขาไปดูโบสถ์ไม่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นตุลาเนี่ยกำลังสวย และอาจจะได้เห็นใบไม้เปลี่ยนสีด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็น period ที่ดีมาก และเรื่องที่ 3 ที่เป็นทีเด็ดก็คือ ไปเมืองบาทูมี อันนี้เราอาจจะทราบกันอยู่แล้วนะครับว่า ทัวร์ที่พาไปบาทูมีส่วนมากก็จะต้องบินสายการบินอย่าง Turkish แต่ว่าพอเป็นบินตรงเนี่ยมักจะไม่พาไปเพราะว่ามันนั่งรถนาน แต่ถ้าท่านอยากจะทั้ง 1 บินตรง 2 ไปบาทูมี มีแค่โปรแกรมนี้โปรแกรมเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้น ถ้าโจทย์ตามนี้ก็ต้องเลือกโปรแกรมนี้เลยนะครับ เดินทางก็จำนวนวันก็มาก ไปบาทูมี แล้วก็ period เดินทางก็ดี นี่คือจุดขายหลัก แต่ว่าสิ่งที่ควรระวังนะครับก็มีดังนี้ 1. ราคามันจะสูงที่สุดในบรรดาทัวร์ 7 วันนะฮะที่ไปจอร์เจียอย่างเดียว 2. มีมื้ออิสระ 1 มื้อ อันนี้ก็เราก็ไปเลือกทานเราเองนะครับ โปรแกรมที่ 2 รหัสตามนี้อีกเช่นกัน อันนี้ก็ 7 วัน 5 คืน ก็ถือว่าเป็น period ยาวที่สุดในบรรดาบินตรงของจอร์เจีย เช่นกันนะครับ ข้อที่ 2 ราคาถูกที่สุดในบรรดา 7 วัน โอ้โห อันนี้ก็ถือว่าดีงามนะครับ 3. period เดินทางก็เหมือนอันแรกก็คือ 20-26 ตุลาคม period ดี 4. มีที่เที่ยวใหม่ที่ไม่เหมือนชาวบ้านก็คือพระราชวังโรมานอฟนะฮะ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นที่ใหม่ที่ยังไม่เห็นมีโปรแกรมอื่นมีนะฮะ หรือว่าถ้ามีก็น้อยมาก ก็ถือว่า จุดขายชัดเจน อีกอันนึงที่เป็นจุดขายแต่ว่าจะเหมาะกับบางท่านเท่านั้น นั่นก็คือว่าใน 7 วันนี้เนี่ยจะมี 1 วันที่เป็นวันอิสระ แล้วมันเป็นจุดขายยังไงนะครับ คือมันคล้ายๆกับปกติเรามีเที่ยวเอง กับเที่ยวทัวร์แต่อันนี้คือพอมันมี 1 วันอิสระเนี่ยมันทำให้คนที่ปกติชอบเที่ยวเองก็จะสามารถที่จะไปเที่ยวตามที่ใจชอบได้นะฮะหรือว่าจะมีเวลาในการถ่ายรูปกันโดยที่ไม่มีคณะทัวร์อื่นเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ว่าผลพวงของมันก็คือ อาหาร 2 มื้อที่จะไม่รวมนะฮะรวมบวกกับอาหารอิสระในวันเที่ยวอีกหนึ่งก็จะรวมเป็น 3 มื้อที่ไม่รวมในราคานะฮะนั่นก็เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมราคามันถึงถูกกว่า โปรแกรมอื่นๆที่เป็น 7 วันแต่ก็ถ้าท่านชอบที่จะได้มีอิสระเที่ยวเองในเมืองนะครับหรือว่าซื้อทัวร์เพิ่มต่างหากอันนี้ก็จะเป็น option เดียวที่มีในตลาดตอนนี้ โปรแกรมที่ 3 รหัสทัวร์นี้นะครับเป็นแบบ 6 วัน 4 คืนไม่ใช่ 7 วัน 5 คืนจุดเด่นข้อที่ 1 เป็นโปรแกรมราคาถูกสุดในบรรดา 6 วัน 4 คืนด้วยกัน 2. พัก 1 คืนที่โรงแรม Rooms นะฮะที่คาสเบกิ โรงแรมนี้เด็ดยังไงถ้าเกิดว่าท่านได้ ติดตามกลุ่มคนรักจอร์เจียหรือคนเที่ยวจอร์เจียเนี่ยเขาจะพูดถึงโรงแรมนี้กันเยอะมากคือปกติเวลาเราดูโปรแกรมจอร์เจียเราก็จะเน้นที่เที่ยวจะไม่ค่อยมีใครพูดถึงว่าโรงแรมไหนดีแต่ว่าโรงแรมนี้นี่คือแบบว่าโดดขึ้นมานะฮะด้วยที่ตั้งแล้วก็วิวถ้าเราได้เห็นรูปนะครับก็คือมองออกไปก็จะเป็นภูเขาที่มีหิมะเยอะๆมันก็เลยแบบดูเหมือนสวิตเซอร์แลนด์มากนะฮะมันทำให้โรงแรมนี้เนี่ยกลายเป็นที่นิยมจนเหมือนกับว่าจองยากด้วยเหมือนกันนะฮะซึ่งในบรรดาทัวร์ทุกโปรแกรมมีแค่อันนี้อันเดียวเท่านั้นที่จะให้นอนหนึ่งคืนที่โรงแรมนี้มันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าบางคนก็แบบอยากเที่ยวทัวร์แต่ก็อยากพักโรงแรมนี้นะฮะพออยากพักโรงแรมนี้ก็ต้องเที่ยวเองตอนนี้ตอบโจทย์ครบแล้วนะครับทั้งเที่ยวทัวร์ไม่ต้องจัดการเองลำบากนะฮะได้พักโรงแรมนี้แล้วก็เป็นโปรแกรมบินตรงด้วยก็ถือว่า ครบสูตรทุกอย่างนะฮะแล้วก็โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมเดียวใน 3 โปรแกรมแนะนำที่มีหลาย period ให้เลือกนะครับเราก็จะเลือกได้ตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวานะฮะอันนี้ก็จะมีความยืดหยุ่นมากขึ้นอยากเห็นหิมะเยอะจากโรงแรมก็ไปเดือนพฤศจิกาหรือธันวาอะไรอย่างนี้นะครับเพียงแต่ว่าข้อจำกัดของโรงแรมนี้ก็คือพัก3คนไม่ได้นะครับเราก็จะต้องพักเป็นคู่คู่คู่แล้วก็ถ้าอยากได้ห้องวิวดีก็จะมีจ่ายเพิ่มนะฮะคืนก็ 1,000 บาทต่อห้องก็คือหารกันก็คนละ500 บาทแล้วก็จุดดีอีกอย่างสำหรับโปรแกรมนี้ก็คือไม่มีมื้ออิสระนะครับก็ทุกมื้อรวมอยู่ในราคาแล้วทีนี้ก็ เพิ่มเติมมีอัปเดต 2 เรื่องนะครับเรื่องที่ 1 ก็คือเราออกโปรโมชั่นโปรแกรมทัวร์ที่รหัสขึ้นต้นด้วย V03 นะครับจองและมัดจำภายใน 14 กันยายนนี้จะได้ส่วนลดท่านละ 500 บาท ขั้นต่ำจอง 4 ท่านนะครับ ถึงจะได้ลด 500 บาท แล้วเราก็จะมีบัตรกำนัล Starbucks ให้อีก 1,000 บาทนะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นบัตรเซ็นทรัลก็ได้ถ้าท่าน ชอบเซ็นทรัลมากกว่า หรือถ้าจอง 2-3 ท่านก็จะได้ส่วนลดท่านละ 300 บาท แต่ไม่มีบัตรกำนัลนะครับ ทั้งหมดนี้หมดเขตจองและมัดจำภายใน 14 กันยายนนี้นะครับ เฉพาะ V03 อัปเดตอีกเรื่องหนึ่งก็คือเกี่ยวกับโปรแกรมหนึ่ง รหัส V03 เหมือนกันนะครับ ที่ชื่อ Jewel of Caucasus เดิมเป็นโปรแกรม 6 วัน 4 คืน แต่ว่าสายการบินมีการเลื่อนเที่ยวบินขากลับจากเช้าเป็นเย็นนะฮะ พอจากเช้าเป็นเย็นมันก็เลยกลายเป็นว่าจาก 6 วันกลายเป็น 7 วัน เพราะว่ามันมาถึง อีกวันหนึ่งนะครับ เดิมคือ1 11ถึง16 ตุลา ก็เลยกลายเป็น 11ถึง17 ตุลา ทีนี้ ข้อดีสำหรับคนที่ ไม่ได้เกี่ยงว่าจะต้อง 6 วันนะฮะ ถ้า 7 วันก็ได้เนี่ย ข้อดีก็คือเราได้เที่ยวเพิ่ม 1 วันเต็มๆ โดยที่ราคาทัวร์ไม่ขึ้นเลยนะฮะ ทางผู้จัดทัวร์ก็ใจดีมากก็คือยังคงพาไปเที่ยวในวันที่ได้เพิ่มมาโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม เพียงแต่ว่ามื้อเย็นของวันนั้นก็จะเป็นมื้ออิสระเท่านั้นเอง ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าคุ้มมาก เพราะว่ามันเดิมมันเป็นราคาสำหรับ 6 วันกลายเป็น 7 วันแต่ราคาเดิมนะฮะ อันนี้ถ้าใครสนใจก็รีบจองนะครับ แล้วก็จะได้โปรโมชั่นที่เราเพิ่งออกไปด้วย และเฉพาะโปรแกรมนี้นะครับ จากได้ Starbucks 1,000 ก็จะได้ 2,000 นะฮะ แต่ว่าอย่าลืมนะครับขั้นต่ำ4ท่าน เอาละครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ตอนนี้ ต้นเดือนกันยาลูกค้าเริ่มเข้ามาจองกันเยอะมากแล้วนะฮะ เพราะว่าจะเดินทางตุลาคมและโปรแกรมที่เด็ดๆเนี่ยก็จะค่อยๆเต็มเต็มเต็มจนเหลือน้อยแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเล็งอยู่นะครับ ก็รีบติดต่อจองเข้ามานะครับ โดยเฉพาะชำระมัดจำภายใน 14 กันยาจะได้โปรโมชั่นตามที่แจ้งไปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วก็พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ